ถือว่าดีดีอยู่เยอะเลย นี่ไง skin
ชม
skin ทหารว่าทบ
Follow the rules and we won't have a problem.
โอ้โหหัวบุกไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนกูต่อย นี่กูไม่เข้าใจนะทุกครั้งที่แบบเวลากูเริ่มเล่น support นะตัวแรกที่กูหยิบอะจะเป็นแอนนาเว้ยลองดู support ทีมเราดิ อะไรวะ
อยากยิงไงไอ้เหี้ย
แอนนามันตัวกากเหรอไอ้เหี้ย
มันเล่นแอนนากันไม่เป็น
แอนนาก็ยิงได้ แอ
อยาก
กูว่า
นนากูก็
ยิงคนมึงนั่น
แอน
ยิงอะตอนนั้น
นาดีมากเลยนะในการปาม่วงตัวอื่นแม่งไม่มีเลย
มันอยากยิงคนไง
โง่ไอ้เหี้ย โอ้ย มันเล็งกู3ตัว
โอ้โหไอ้เหี้ย โดนไอ้เหี้ยฉีด skill E ใส่ โดนพาทิตถอดด้วยแรงที่ปะหาย อุ้ย skin เหี้ยอะไรวะ สวยจัง เนี่ยคนนี้กูเปลี่ยนตัวอื่นก็ได้
หงุดหงิดไอ้สัส
เฮ้ย มันได้เยอะอยู่วะ
แล้วเมื่อไหร่ Heal จะ Heal กูนี่
เดี๋ยวว่าอย่างนี้
เมอร์ซี่มันตาย
เฮ้ยเฮ้ยกูก็จะตายไอ้เหี้ยโอ้โห อยู่น้อยไปเล่นไม่ได้ หรือว่าเล่นเดี๋ยววะกูอยากเล่น
โอ้ยซับมันทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย2ตัวไอ้สัตว์ไร้ประโยชน์กับชิบหาย
ซับมันทำเหี้ยอะไรนี้ นี่กูจะเอาลิงตัวเดียวยังไม่ได้เลยครับแม่งไม่ Heal กู
ซับไม่มีเวลาอยู่ซับดูดอยู่ โอ้โห
ไหนจะ Heal กูตอนไหนนี่ซับกู
เล่นไม่ได้วะ กูต้องเปลี่ยนตัว สวย ถ้าย้อนหมด พระข้างบน
ไอ้เหี้ยมันมัวไปยิงคนไอ้สัตว์มันไม่หิว ไอ้ทำไมคนที่หยิบตัวนี้แม่งต้องทำตัวปัญญาอ่อนกันทุกคนเลยวะ
<laughs> มันเป็นสันดานบกกบ
ไอ้เหี้ยมันเอาไปยิงคนอยู่นั่นน่ะ
เอาเรื่อง ไม่ได้ลิงแล้วกูตายด้วยไอสัตว์อะไรวะน่ะ <laughs> เปลี่ยนตัวไอ้เหี้ย ไอ้กายจะไปเล่นกับกูเราเล่นกับกูเลยเพื่อน
อืมดูมันวายกูนะ
ไปละ8 วิไอ้กายกูมีโล่ถอยมา มันอย่าไปยืนรับตรงนั้นดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ย ไม่ได้กูไม่มีโล่ มันเปลี่ยนเป็นริปเปอร์มาละ รอก่อนรอก่อนรอ มันได้อันตินะ สวยกัน เอารถก่อนมารถก่อนมารถก่อน เดินตามมาเดินตามมา สวย
รอบนี้แหละกูรอด เฮ้ยเหรียญนี้แม่งเลย
เอาพระมันอันติไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไม่ดีเท่าไหร่ไอ้เหี้ย มาติดถ่วงให้เพื่อนหน่อย มันไม่ให้เราเอาหลุน มันต้องยิงอัดให้ลิงมันร้องอ่ะไอ้เหี้ย ถ้าลิงมันแบบอูกาอูกาไม่ได้อะ
กูเนี่ยร้องไอ้สัตว์
กูก็ร้องนะไอ้เหี้ย พระยัง เดินอยู่ ถอย ไม่ได้ถอยเฮ้ย ลุมพระดีไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรให้ไปลุมพระลุมลิงลุมลิง มีไฟเมาไอ้ พระตาย skill หมด skill หมดโง่โง่โง่
ฮิวกู
สวยเพื่อนสวย กูวิ่งตามบอลก่อน <laughs> มึงต้องวิ่งตามบอลนะไอ้เหี้ยต้องไหนมาเพื่อนกดหลุดได้นะ
อะไรจะยิงแบบนี้
ไม่เป็นไรเหี้ยอะไรแล้วมึงไม่เป็นทีมเป็นไอสัตว์
มีฮิวตรงนี้ไอ้สัส
เฮ้ยกูโดดใส่
กูอะไร
โง่ ไอ้เหี้ยเล่นลิงโง่แล้วเหี้ยเล่นลิงโง่แล้ว
กูไหลแล้วกูถ่ายให้มันไปแล้ว
เอาพระเอาพระเอาพระต่อ เปิดอันติ กูถ่ายเข้าฐานเลยไอ้สัตว์
ดันมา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 
มาเล่นนี่กัน เล่นมุมแถวนี้แต่ เราอยู่เต็กมาไหม ไม่ใช่เรื่องให้ดีอะไรไอ้เหี้ยนี่โง่ อ๋อโทษทีดีโง่ กูรอที่ขอท้าหายก่อนตัว เออกูล้มกูล้มกูล้มเออกูล้ม damage เยอะ ถ้ามี ulti ตัว ตรงนี้เอาไม่มีไอ้เหี้ยงานก็น่าดิ
จบเกมไอ้สัส
ดันมาดันมาเพื่อนดันมาดันมา ไอ้มันดันเกี่ยวคนมันก็เร็วเท่าเดิมไม่เหมือนกับไอ้โหลด เอาคิริโกอยู่ในบ้านนะไอ้สัตว์มาดิไม่ให้ไปอยู่เพื่อนได้สัตว์ เรามาอยู่เพื่อนอย่างเงี้ยตายไปได้โง่
โง่
เอาไอ้พระ เหี้ยพระเอ้ยเหี้ยริปเปอร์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 ไอ้สัตว์โอ้โห ไอ้ที่เดินมาเอากู
จะดันได้อยู่แล้ว
นั่นน่ะ ถอยมาก็ได้ เฮ้ยมันดันมากลับไปยังวะ อ๋อมันดันหากลับเนาะ คิโก้มาสกิลคิโก้มาสกิลคิโก้มาสกิล ตายสวยเพื่อน
โอ้โห สวยโต้ไอ้เฮียริปเปอร์แม่งโง่ไอ้สัตว์
ไว้มันมีฮิวเลยกู
โอ้โห โอ้โหโคตรคมไอ้สัตว์
แอนนามันอยู่ซ้ายอะไรเงี้ย
โอ้ยเดินติดหุ่นไอ้เหี้ยโดดติดหุ่น ตัวกูลอยเลยสัตว์เฮ้ยเดินไหมมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน มาเล่นด้วยกันก่อน แล้วกูมาตะคิว
นี่ โอ้โห
ไอ้เพื่อนสกิลหมด เฮ้ย เอาอยู่นี่ไอ้เหี้ย กูหาไม่เจอ
โอ้มันจะเอากูให้ได้เลยเนาะ
โอ้โห โดนคอมโบ
นี่แอนนาแม่งยังสกิลที่ยังยิงกูได้ กูตายหลายรอบเลย
เหลือไอ้นู้คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวกูคนเดียวเหรอ
เออ ซับมันหนีมึงอ่ะ
แต่ก็ชนะอยู่ดีอะ ยังไงก็ชนะ
ก็ถ้าเราได้นะ
ใช่ เราต้องชนะไฟล์นี้
อืม
เดี๋ยวกูจัดการ
ก็ต้องเอาให้มันแบบไม่อยู่รถอะ
เนี่ยในโต้มีอันตีอ่ะ เดี๋ยวกูล่อให้โต้แล้วมึงอันตีนะมันจะเล็งกู
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไอ้โต้ดิโอเค เอาเลยไอ้โต้
สวย
นานๆนะ
แตกหมด
ไปนะ
สวยดี
หมดแล้ว
ปล่อยรถเลยปล่อยรถเลยปล่อยรถเลยมาเดินตามเลยไอ้เหี้ย
วิกตอรี่